ดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องฝ่ายทุกคู่ทุกคนสวัสดีแฟนเพจฟ้าสีสวยๆนะคะ สวัสดี FC ช่องเจฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวมวนมื้อนี้เจฟ้าเสนอแม่งมีสมหลายเถอะพี่น้องนะคะ เมนูหยังนะคะมื้อนี้เจฟ้าพามาเสนอมาเบิงมาชมปลานะคะ ปลายังละลืมซื้อละปลา <laughs> สะอีพี่น้องจ้าโอ้ยนะคะ คือเกือบบ่ออกพี่น้องจ้าอันนี้คือภาพมาเบิงปลาสะอีปลาสะอีนี่กับไปปิ้งแซบพี่น้อง ปิ้งแซบบ่ต่างกันกับนะคะบ่ต่างกันกับ อุ้ยบ่แม่นปิ้งได้พี่น้องว่าผิดโอ้ยข่อยมาไล่แม่งมีแล้วข่อยคือว่าคักๆเคิร์ๆแล้วบัดที่นี่อันลาบก้อยแซบนะคะบ่ต่างกับปลากำเลยจ้ะพี่น้องอันนี้นะคะล่องจากปลากำได้ค่ะปลาสะอีนี่นะคะ พี่น้องจ้าปลาแม่น้ำโขงค่ะเนาะแต่ส่วนมากนานๆที่เพิ่นจะถือปลาสะอีเพิ่นบ่คือปลากำนะคะปลากำนี่จะถือบ่อยนะคะถือกินอยู่คู่ นะคะช่วงนะคะปลากำปลาสะอีนี่นานๆที่จะมีมาให้เบิ่งนะคะปลาแม่น้ำโขงนะคะเนาะรับหลายๆคู่หลายๆคนที่กำลังเบิ่งนะคะฟ้าสีสวยๆเพจของเจฟ้านะคะบ่ว่าจะเป็นทางช่องเจฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวมวนนะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้ก็คือพามาเบิงปลาสะอีนะคะ พี่น้องจ๋าก้อยแซ่บเด้อจ้าเด้อปลาสะอีพี่น้องจ๋าผู้ใดบ่ทันได้เคยกินไปตามนะคะลุ่มแม่น้ำโขงไปตามแม่น้ำโขงต่างๆ ไปหาซื้อมาก้อยมากะมากินเด้อค่ะเด้อแซ่บก้อยใส่กับมดแดงนี่แห้งแซ่บยามนี่พี่น้องจ๋ายามนี่ก้อยแซ่บเด้อใส่กับมดแดงนะคะ พี่น้องจ๋าโอ้ยอันแม่งมีนี่สลายแท้นะพี่น้องพี่น้องจ๋าอีสานบ้านเฮาบ่อึดแนวอยากแนวกินนะคะ อยู่ตามนะคะลุ่มแม่น้ำโขงนะคะก็กินปูกินปลาไปนี่แหละจ้ะพี่น้องนะคะเนาะปลานะคะเพิ่นเอิ้นปลาน้ำไหลปลาน้ำจืดเนาะค่ะเนาะนะคะสำหรับแม่น้ำโขงนะคะ พี่น้องจ๋าอยู่อีสานบ้านเฮาอยู่ถิ่นอีสานนะคะก็มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆที่อยู่นะคะต่างประเทศแบบนี้นะคะ ที่อยู่ นะคะลุ่มแม่น้ำอื่นนะคะ ที่บ่ได้อยู่ในแม่น้ำโขงกะพามาอัปเดตให้เบิ่งนะคะเนาะว่านะคะเมนูอีสานบ้านเฮาอาหารอีสานบ้านเฮามีอีหยังแน่ช่วงนี้ก็คือจะเป็นปลานะคะนาปลาก็คือปลาค่ะอันผู้ใดมานะคะปลาสะอีนี่ก็ราคาก็ซ้ำกับปลากำนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าโตใหญ่นะคะ ช่วงนี้จะอยู่ที่โลละ150นะคะ ช่วงนี้จะอยู่ที่โลละ150นะคะ อันนี้นะคะขนาดนี้โลละ 70 บาทนะคะ พี่น้องจ้า ขนาดนี้จะอยู่ที่โลละ 70 บาท มันแล้วแต่พื้นที่นะคะ ขนาดหมู่บ้านใกล้กันนะคะ หาปลาคือกันก็ยังขายราคาบ่คือกันเด้พี่น้อง แล้วแต่ว่านะคะ พ่อค้าขายปลาเขาสิขายราคาไหน แล้วแต่ว่าในพื้นที่ของเขานะคะ ความนิยมนี่นะคะ จะเป็นจังใดนะคะ หมู่บ้านใกล้กันติดกันนี่นะคะ ก็เป็นแพปลาคือกัน แต่ว่าเพิ่นนะคะ แต่ว่าเพิ่นขายปลาราคาจะไม่ต่างกัน ไม่เหมือนกันนะพี่น้อง ราคาจะต่างกันมากเลยค่ะพี่น้องจ้า อันนี้ก็คือมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆเฮาที่เบิ่งช่องเจ้ฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนนะคะพี่น้อง แล้วก็เพจ ฟ้าสีสวยๆค่ะพี่น้องจ้า วันนี้ก็พามาชมนะคะ ไม่มีอะไรมากมาย ก็แค่ว่าพามาชมเบิ่งปลานะคะ ปลาแม่น้ำโขง ปลาสะอีค่ะพี่น้อง แต่ว่า โอ้ ข่อยไล่แมงหมี่นะคะ แมงหมี่มันมาตอมนะพี่น้อง เป็นตาซังได้หน้าฮ้อนนี่แมงหมี่หลายๆ ขอบคุณหลายๆก็แล้วกัน แอดมินทุกกลุ่มขอบคุณนะคะ ที่น่ารักนะคะ ที่อนุมัติโพสต์ให้กับนะคะ ฟ้าสีสวยเพจของเจ้ฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า